สวัสดีครับ Till Tad channel ครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูผัดพริกไทยดำครับ สืบเนื่องมาจากวัตถุดิบของเราเหลือจากเมนูที่แล้วครับ ก็เลยเอามาใช้วันนี้ให้เกิดประโยชน์ครับ ก็จะมีผักสามสี พริกสามสีครับ แล้วก็หอมใหญ่ แล้วสะโพกหมูสไลด์ ต้นหอมหั่นท่อนครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่พริกไทยดำครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยครับ เมนูหมูผัดพริกไทยดำนี้ เราจะเอาหมูไปชุบแป้งทอดกรอบก่อนครับ ใส่กระเทียมครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงผงปรุงรสฮะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย ลงผักได้เลย ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงนะ ผักเราจะได้สดสีสดครับ เติมน้ำเปล่าน้ำสต๊อกนิดหน่อยฮะ ใส่หมูได้เลยฮะ จบแล้วครับ